เราทำหนังกลางแปลงนี่ใช่ไหมคะเราก็เจอผู้ชายคนนี้เข้ามาดูหนังเอ๊ะผู้ชายคนนี้หล่อจังเลยตกสเปค
หลงรักเธอเลยเมื่อพบกันครั้งแรก Love at first sight แน่ ผมก็ลงมือจีบเลยนะครับไม่รู้ว่าเขาจะรักผมหรือเปล่าไม่รู้นะ
เราก็มีการเขียนจดหมายถึงกันตอบกันไปตอบกันมาเพราะรุ่นเราเนี่ยไม่มีหรอก Facebook จดหมายเนี่ยเป็นตัวสำคัญ
ที่เอารักมาฝาก
เป็นความรักจากชายคนหนึ่งส่งถึงสามวัย ขอ ฝากหัวใจเอาไว้ ในห้องหอหัวใจ ของเจ้าที่เขาบูชา
เอาไว้คอยดูในหนังดีกว่านะครับ